ยายต้อยตำน้ำพริกมะสังนะคะ ไม่ได้กินนานแล้ว บ้านๆ ยายต้อยควักเอาเนื้อข้างในใส่ไปในพริกแล้วนะคะ มันจะหอมเปรี้ยว ใส่น้ำตาลหน่อยนึง กะปิ มันจะเหนียว น่ากินมากเลยเพื่อนๆ เอ้ย ตำน้ำพริกมะสังกินกับปลาทอดกันนะคะ ปลาทอดน่ะเหมือนจะไหม้เลย น้ำพริกมะสังเสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ลูกมัน มะสังบ้านๆ เคยกินไหมคะ กินกับปลาทอดด้วยนะคะ เหลืองหรือไม่ก็ไม่รู้ แล้วก็นี่มันผักคะน้าเม็กซิโก ซิโก บางคนเขาก็เรียกผักผงชูรส และนี่ก็หน่อไม้ต้มนะคะ กินแบบบ้านๆ อร่อยแซ่บๆ ค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกมะสัง เคยกินไหมคะ เนี่ย มีปลาด้วย มากินกับยายต้อยนะคะ เนี่ย น่ากินไหมคะ เนี่ย น้ำพริก อร่อย แซ่บๆ เนี่ย ลูกมะสัง ยายต้อยควักเอาเนื้อข้างในของมันมาใส่น้ำพริก แบบบ้านๆ ไม่ได้กินนานแล้ว